สวัสดีครับครับ สวัสดีครับผม ผม มิสเตอร์ Imboringboy นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ <laughs> ในการโดน hijacker นะครับผม ในการโดนที่จะโดนพยายาม hijack ไอ ดี ของผมนะครับผม ทีนี้นะครับผม ก็คือเรื่องมันอยู่ว่า เรื่องมีอยู่ว่าคือมีบุคคลคนหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมบอกไปแล้ว พยายามเข้ามาบอกว่า เออ ผมเนี่ย อ่า เหมือนกับ ไอ ดี เขาเนี่ยครับ เหมือนกับ ไอ ดี เขาเนี่ยโดน โดนแฮ็ก โดน แบบ โดน โดนแบนนะครับ โดน เหมือน ไอ ดี เขาโดนแบนมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ แล้วเขาก็ เอ่อ อยากให้เราช่วยว่า เออ แบบไปคุยกับ ไปคุยกับทาง อ่า บุคคลที่แอบอ้างเป็น support นะครับผม ครับผม แอบอ้างเป็น support เนี่ยครับ ให้ไปคุยหน่อยว่า เออ แบบ มันเป็นเรื่องนี้เรื่องนี้นะ ช่วยพูฟให้ฉันหน่อยเงี้ย ด้วยความที่แบบผม ผมก็แบบ อึนๆ แบบเพิ่งตื่นแล้วแบบยังมึนๆ เออ สติยังแบบ ไม่ เออ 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 ได้ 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 อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ผม ผมเป็นคนที่ชอบช่วย ช่วยเหลือคนไง และที่แบบคนเราเป็นคนปัญหาเขา เขาบอกผมก็แบบ เออ อยาก เออ ก็อยากช่วยเนาะ อะไรอย่างเงี้ย จนเขาส่งให้มาแอดกับคนที่ชื่อว่า ทอมบี ทอมบี นะครับผม ทอมบี นี่แหละ ซึ่ง ซึ่งผมเข้าไปดูโปรไฟล์ตอนนี้ ตอนแรกนะครับ เขาจะ มันจะมีคำว่า Steam Develop Steam War Developer นะครับผม ตอนนี้เขาลบไปแล้ว เขา เขาอาจจะแบบ อ่า ดีน่าเป็น ไอ ดี ปลอมนะครับผม ทีนี้เขาก็ทักมาครับผมว่าเห็นว่ามี <coughs> มีรายงานว่า อ่า มีรายงานว่า อ่า แบบ ไอ ดี ผมเนี่ยครับ อ่า เป็นตก ตกเป็นผู้ ผู้ต้องสงสัยในการที่ อ่า ในการ ในการซื้อขายในตลาดมืดนะครับผม ผมก็บอกวีนะว่า เออ แบบ เออ ผมว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว แบบ อาจจะแบบมี มีแบบ มีคนปลอม มีคนสวมรอยเป็นผมอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่เราไม่ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีคน report ผมนะครับ ผมก็ส่งรายละเอียดแชทของคนที่ทักมาคือด้านนี้นะครับผม อันนี้ ด้านนี้ครับ เนี่ยครับ ผมก็ส่งรายละเอียดไปใช่ไหม ก็ไม่มีอะไร แล้วทีนี้ นี่ผมก็ส่งเขา เขา เขาก็อยากจะดูประวัติการซื้อขายนะ ซึ่งผมตรงนี้ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรว่าเขา ว่าเขาเป็น Steam Wallet อ่า เป็น Steam Support จริงๆหรือเปล่า ตอนนี้ผมเริ่ม เริ่ม เริ่มยัง ยังไม่เอะใจเท่าไหร่ จน จนแชทหนึ่ง ผมรู้สึกว่ามันมันเยอะเกินไปอะเพราะผมผมส่งมาเองปกติถ้าเกิดผมส่งแค่นี้ไปนะครับเขาเขาก็เขาก็รู้แล้วนะ เขาเขาเขาก็สามารถดูได้ แต่ว่าเขาขอหมดเลย ผมก็เลยเอ๊ะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เริ่มเริ่มแบบ เริ่มเริ่มว่าไม่ใช่แล้วเริ่ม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 ลังเลแล้ว ไม่น่าใช่แล้วแหละนะ หลังคือหลังจากนั้นผมก็เริ่มติดต่อส่ง ส่ง ส่งรายละเอียดไปที่ Steam Support โดยตรงนะครับผมก็คือทำคำร้องไว้ว่าเออมีคนกำลังพยายาม hijack ไอ ดี ผมเขาก็คือ แชท แชทนี้นะครับ นี่ นี่ นี่คือสิ่งที่ผมส่งเข้าไปผมก็บอกว่าเออ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้นะเบอร์โทรศัพท์นี้อีเมลนี้นะ ติดต่อทางช่องนี้ <laughs> ผมพิมพ์ไปแค่ว่ามีคนกำลังขโมย ไอ ดี hacking ไอ ดี ลนไงครับคือลนรู้สึกว่าตอนนั้นเริ่มลนแล้วก็พิมพ์ไปแล้วก็ส่งรายละเอียดแชทเข้าไปว่าแคปแคปแชทให้เขาส่งไป แล้วก็ส่ง report ไปแค่นั้น นะครับ เรากลับมาดูกันที่ เรากลับมาดูกันที่ในส่วนของ ของรายละเอียดแชทนะครับ นี่คือเขาก็พยายามขอ ข้อมูลพยายามรีดข้อมูลส่วนตัวของผม ออกพยายามออกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จน <coughs> เขาพยายามจะให้เราออกจาก ไอ ดี Steam ครับผมเพื่อพยายามพยายามเขาเขาเขาจะได้เข้าไปครับเพื่อเขาจะเข้าไปแบบไปปลดปลดล็อก Steam กลับนั่นเองนะครับผมผมก็เออเออเออเชื่อก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> คือก็ความสะเพร่าเลยผมรู้สึกตอนนั้นผมสะเพร่ามากๆสะเพร่าแบบสะเพร่าเลยเชื่อเป็นคนเชื่อคนง่ายมากแล้วแบบ รู้สึกแบบแย่เลยตอนนั้นแบบเชื่อ อันนั้นเขาก็ส่งรหัสอ่า O โอ ที พี ครับยืนยันทั้งโทรศัพท์และอีเมล ผมก็ส่งไปส่งช่องทางเลย แต่ก่อนที่ส่งช่องทางผมผมติดต่อ support ไปแล้วแหละ ซึ่ง ผมว่าแบบผมโดนแน่ๆ <coughs> ครับผมหลังจากนั้น ไอ ดี ผมก็โดน ก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับผมเขาก็ส่งมาว่าเออตอนนี้ ไอ ดี คุณกำลังนี่นะยังถูกรับการใช้อยู่นะ ซึ่งเป็น อ่า process ในการกระบวนการทำ ใน process การทำ hijack นะครับ ในกระบวนการ hijack นะครับผมเขาก็โชว์ว่าเออ status ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยอย่าอย่าพยายาม login นะครับ ผมก็เอาจริงๆนะ ผมก็แบบ ผมก็ login แหละ <laughs> ผมพยายามเข้าแล้วก็พยายามเข้าเพื่อเข้าอีเมลหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งเมลผมเมลหนึ่งผมใช้ ไอ ดี สองตัวนะเพราะงั้นมันเชื่อมกัน นะครับ แล้วทีนี้ <coughs> ผมก็แบบว่าเออแบบด้วยความที่แบบ skill เนาะแบบไม่รู้ skill หรือเปล่าแต่ว่าแต่คือ ไอ ดี มันโดนไปแล้วไงเพื่อผมก็ ก็แบบแหลนิดนึงโกหกไปนิดนึงอ่ะเออแบบ รู้ว่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคผมก็แบบเออเออเออเดี๋ยว skill แหลนิดนึงเขาบอกเออเออเดี๋ยวมันเขายืนยันได้ว่าเออแบบ ตัวเองเป็น dev จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย <coughs> ตอนนี้เขาก็เริ่มแบบ เริ่ม เริ่มแบบว่าแบบอยากจะทำต่อด้วยการพยายามจะขอ อ่า <coughs> wallet code อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า gift code gift card ก็คือ อ่า แล้วก็รหัสบัตรนะครับผม ซึ่งประโยคนี้ เพิ่งผมนึกได้ว่าประโยคนี้เนี่ย <coughs> ทาง Steam Support เขาจะไม่ขอโดยตรงอยู่แล้ว เขาจะไม่ขอโดยตรงอยู่แล้ว จริงๆเขาจะไม่ขอตั้งแต่เริ่มด้วยซ้ำเขาจะไม่ขออะไรเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เขาจะไม่ขออะไรเลย แล้วจากนั้นเขาก็เขาก็บอกว่าเออขอ อ่า ห้าสิบดอล ห้าสิบดอลในการที่จะ อ่า เปิดบัญชีอีกครั้งหนึ่งเพื่อแบบเดิน statement นะครับผม ซึ่งตอนนั้นผมจะบอกว่า ผมไม่มีหรอก ห้าสิบดอลอ่ะ เออ ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่มีหรอก จะจ่าย ผมไม่มีหรอก ผมไม่มีจริงๆ ผมก็เลยบอกว่า เออ ตอนนี้กูไม่ ไม่ซื้ออะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ไม่มีเงิน จนมากๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วผมมีอยู่นะ <laughs> จริงๆแล้วผมมี แต่ว่าผมก็ไม่ ไม่ ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า ผมไม่อยากยอมเสียเงินเพิ่มเนี่ย เสีย เสียค่าโง่ใช่ไหมครับ ผมก็เลยแบบ อ่า คุยเล่นๆกับมันไปเลยว่า เออ เฮ้ย ห้าสิบดอลแพงไปว่ะ ลดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาบอกว่า แล้วเขาก็บอกว่า เออ ได้เท่าไหร่ ผมก็เลย หนึ่งดอล <laughs> เขาบอกเอ้ย ไม่ได้ มันไม่ได้ ไม่ได้ อย่างน้อยคือ ยี่สิบ ดอล อะไรบอก โอ้โห ผมบอก ได้ได้ มัน มันก็ได้นะ แต่ว่าแบบ มึงอ่ะซื้อให้กูได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ ว่าผมแค่เป็น เป็นคนหนึ่งที่เดินเรื่อง เดินเรื่องเฉยๆ เดินเรื่องให้ ผมก็แบบมองไปว่า เอ้ย เฮ้ย เงินผมออกเดือนหน้าว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวใกล้ๆถึงแล้ว เดี๋ยวผมทักไปนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า เออ โอเค ก็ยอมรับอ่ะนะ แบบ เออ เออ ได้ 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 อะไรอย่างเงี้ย เออ ได้ ได้ เดี๋ยวค่อยทำมาต่อ เดี๋ยวค่อยทำต่อกันนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาผมก็แบบขอยืนยันตัวว่าคุณเป็นคนจริงๆไหม แล้วเขาก็ส่งโปรไฟล์มาให้จริงๆครับ ฮัลโหล ทอมบี นะครับผม คุณทอมบี เอาจริงๆนะ คุณทอมบีนะครับ เขาเป็นพนักงานวาวจริงๆนะครับ เขาเป็นพนักงานวาวจริงๆเลย เดี๋ยวผมให้ดูนะ และที่สำคัญ ที่สำคัญนะครับ และที่สำคัญก็คือเขา เขาบอกใน info อยู่แล้วนะครับว่า พนักงานวาว พนักงานเจ้าหน้าที่ของวาว จะไม่ถามข้อมูลส่วนตัวของคุณเด็ดขาด และจะไม่ถามอะไรเกี่ยวกับบัญชีหรือไอเทม เพราะฉะนั้น อย่าเชื่อใครนะครับ เราจะทำงานกับเฉพาะ Steam Support เท่านั้น คือคุณต้องติดต่อ Support เท่านั้น เขาถึงจะตอบคุณนะครับ เพราะนอกจากนั้นเขาจะไม่ทำอะไร เขา เขาจะไม่ส่งอะไร เขาจะไม่ถาม แม้กระทั่ง เขาจะไม่ถามคุณเลยคุณต้องไปถามเขาอย่างเดียวนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น third อาจจะถามผ่าน third party หรืออะไรทั้งนั้นนะครับ เขาจะไม่ถาม เพราะฉะนั้นนี่คือ ไอ ดี จริงๆของเขานะครับผมผมบอกเลย นี่คือช่อง <laughs> นี่คือพนักงานตัวจริงนะครับผมเป็นเป็นคนบุคคลอื่นแอบอ้างคนเป็นคนนี้นะครับผมซึ่ง ซึ่งเขาผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว นี่เขาก็ส่งว่าเออแบบสามารถ reply ได้นะอะไรอย่างเงี้ย reply ในช่องทางของ Steamworks นะครับผมเข้าไป reply ได้นะอะไรอย่างเงี้ย อ่าในนี้ผมก็แบบ แหลไหมว่าเอองั้นเดี๋ยวลองเงินเดือนออกนะโอเคเข้าใจละอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่ง ผมปิดคอมเลยหลังจากคุยแชทนี้ แต่ถอนหายใจ ตายอยากเลยครับก็คือแบบ เอาวะ หวัง หวังประกายไฟเล็กๆของ support แล้วครับตอนนี้ <laughs> ผมก็เลยไปนอนเลยครับตื่นมาแปดโมงเช้า ได้รับอีเมล รับได้รับอีเมลจากคุณเมย์นะครับผม เขาเป็น คุณอ่าคุณเมย์ผมเคยคุยกับเคยเคย เคยได้รับความช่วยเหลือมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม นั่นก็คือ เขาก็ทักบอกว่าเออสวัสดีขอขอบคุณที่ติดต่อนะครับผมคือตอนนี้เราอยากจะอยากจะยืนยันว่าบัญชีตัวเนี้ยเป็นของคุณจริงๆแล้วก็รบกวนส่ง ชื่อ นามสกุลที่อยู่ในใบเสร็จนะครับผมแล้วก็ ตัวเลขสี่หลักสุดท้ายของบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็ได้นะคะแล้วก็ชนิดชนิดของบัตรแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้แล้วก็อีเมลแรกนะครับผม นี่คือสิ่งที่ ได้ผมได้ส่งรายละเอียดไปนะครับผมหลังจากนั้นมันก็เป็นการยืนยันได้นะครับ ยืนยืนยืนยันพูดว่าตัวเองว่าเป็นเจ้าของบัญชีจริงๆนะครับซึ่งไอ้ถ้าเกิดหลายๆคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะต้อง อ่าต้องต้องดูว่าอ่า ไม่ใช่ดิต้องดูต้องจำสิ่งนี้ไว้นะครับผมไม่คือทุกอย่างที่เราซื้อใน Steam หรือว่าอะไรคุณต้องเก็บไว้นะครับผมเพื่อ อ่าเป็นเผื่อมีกรณีของผม ซึ่งกรณีของผมเนี่ยคือโชคดีโชคดีที่ว่า อ่าผมจำอีเมลแรกบนบัญชีได้นะครับแต่ว่าอีเมลแรกบนบัญชีเนี่ยผมอ่ะไม่อ่าตอนนี้มันมันเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่าอันนั้นมันโดน hijack ไปแล้วเหมือนกัน แต่ว่าผมโชคดีที่ผมจำยังยังจำได้อยู่นะครับเพราะอีเมลแรกนี้ผมสมัครไปเมื่อ ปีสองพันเก้านะถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดเอ๊ะสมัยปสามอ่ะ อีเมลแรกอะสมัยที่ผมยังเขาก็บอกว่าเออไม่ต้องห่วงนะเรายินดีช่วยนะครับเรายินดีช่วยเหลืออยู่แล้วแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูล นะครับสำหรับข้อมูลที่อยู่อีเมลแรกและข้อมูลบัตรเครดิตใช่ไหมครับ อ่าเพราะว่า <coughs> ทำไมครับ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยน เมลไปกี่เมล นะครับ Steam เขาจะไม่ถาม เขาจะถามแค่ว่าอีเมลแรก คุณจำได้ไหม ถ้าคุณมีแสดงว่าคุณเป็นเจ้าของ ครับ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่คุณ อย่าพยายามบอกพวก hijacker เนี่ยครับ อย่านั่นคืออีเมลแรก อีเมลที่คุณที่คุณสมัคร พยายามอย่าบอกอีเมลนั้นนะครับ เพราะว่ามันถ้าเขารู้ ถ้า hijacker เขารู้ มันก็คือแบบเป็นเป็นเป็นตัว หลักฐานคุณก็จะน้อยลงไม่สามารถถูกได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวสิ่งแรกก็คือคุณอย่าพลาดไปบอกเขาอีเมลอีเมลคุณสมัครอีเมลแรกนะครับผม ต่อมาครับ ข้อมูลที่จะช่วยคุณก็คือบัตรข้อมูลของบัตรเครดิต นี่ไอตัวนี้มันช่วยคุณได้แน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งถ้าคุณมีข้อมูลบัตรเครดิตถ้าคุณเก็บประวัติการซื้อขายหรือว่าแบบเก็บใบเสร็จรับเงินไว้ในในอีเมลเนี่ยครับ เก็บไว้ คุณก็จะมีหลักฐานเพิ่มขึ้นเยอะเลยว่าเป็นโอกาสที่จะได้บัญชีกลับมาเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วครับ นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ส่งอีเมล ลบ ส่งรหัสผ่านชั่วคราวมาครับ แล้วก็ส่ง รายละเอียดว่า แนะนำแนะนำว่าให้เราเปิด Steam กลับอีกครั้งนึงนะเพื่อป้องกันบัญชีของคุณนะครับผมอะไรอย่างนี้ผมก็ส่งอย่างนี้ผมก็ส่งไปขอบคุณเลยนะครับผมว่าเออแบบเออรายละเอียดเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ส่งรายละเอียด อ่ารายรายละเอียดแชทใน Discord นะครับ ที่ผมแคปแชทไปส่งเข้าไปเป็นหลักฐานนะครับ ว่าเออคนนี้คนนี้จริงๆนะโดนแอบอ้างโดยกระทุนบีอะไรอย่างนี้นะครับผม นั้น ผ่านมาต่อมานะครับผม ผมก็ได้รับการติดต่อเลย กลับมาอีกครั้งแต่ไม่ใช่คุณเมย์นะครับผมกลายเป็นว่าคุณคุณเคลวินนะครับ ที่ผมเคยติดต่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ตอบกลับมาว่าครับ ดีใจนะที่ได้เห็น บัญชีของคุณ กลับมาแล้วนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพวกไอ การทำครั้งเนี้ยมันเป็น เป็นวิธีการที่ hijacker เลยทำกันทั่วไปเลย ก็คือจะพยายามขอ รหัสของ account ของบัญชีนะครับผมเพราะว่าในอนาคตเนี่ย ซึ่ง ในอนาคตอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะครับ ทางคุณเควินเขาได้ก็เตือนมาว่า support จะไม่ติดต่อคุณโดยตรง หรือผ่านช่องทาง third party นะครับ ก็คือจะไม่ติดต่อจะติดต่อแค่ Steam Support เท่านั้น ก็คือคุณไปติดต่อทำเรื่องทำคำร้องไว้แค่นั้น เขาจะคุยผ่านผ่านคุณแค่นั้นอย่างเดียว และจะไม่ถาม รหัส อะไรหรืออย่างที่เกี่ยวกับคุณเลยเขาเขาจะไม่ถาม เขาจะไม่ถามรหัสบัญชีอะไรอย่างนี้เกี่ยวของคุณเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่คุณก็ต้อง สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้อง ไม่ลืมนะครับ นั่นก็คืออีเมลที่อีเมลแรกที่คุณใช้สมัครนะครับผม แล้วก็ ข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ ข้อมูลบัตรเครดิตใบเสร็จพยายามเก็บไว้ แล้วก็ ถ้าเกิดคุณมี โค้ดเกมที่ activate ไปแล้วนะครับ คุณสามารถใช้เอามาใช้เป็นหลักฐานได้นะครับ ก็เก็บไว้สี่ห้า สี่ห้าโค้ด เก็บไว้พยายามเก็บไว้นะครับ แล้วก็ใบเสร็จ ใบเสร็จพวกนี้ก็เป็นหลักฐานได้เหมือนกันนะครับ เป็นหลักฐาน เป็นหลักฐานได้ แล้วก็ ประวัติการซื้อขายอะไรเงี้ยครับ ได้หมดเลย Steam Steam Wallet Steam Wallet Code ใช้ได้นะ จริงๆ Steam Wallet Code ถ้าเรามีไอ้โค้ดเก่าสามารถ ยื่นได้ครับ เพราะจะเห็นว่าไฮ hijacker เนี่ยเขาก็พยายามขอเหมือนกันว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีก็ส่งให้เขาอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ถ้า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 โค้ดมันใช้แล้วนะ ย้ำนะ ใช้แล้วนะ นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็น อุทาหรณ์สอนใจกับผมเลยครับ ก็ อยากให้อยากจะให้เพื่อนๆระวัง ด้วยนะครับผมเผื่อจะเกิดกรณีอย่างนี้นะครับผม ผมอาจจะมาเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีละกัน อาจจะเป็นคนหนึ่งคนที่โชคดี แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยัง ไม่ได้โชคดีแบบผมแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้น
นี้มาบริการตรวจให้ไม่มี
ก็ขอให้ทุกคน
ตรงมือทุกยี่ห้อนะครับ
โชคดีนะครับ แล้วก็โชคดีสำหรับการป้องกันในบัญชีของคุณครับผมเพราะว่า
ท่านที่บ้านท่านมีปัญหาที่สายไฟนะครับ
มันก็เป็นทรัพย์สินของเราเนาะเพราะว่ามันเป็น
หรือเครื่องตัดไฟท่านตัดไฟ
เพราะฉะนั้น
หรือไม่ทำงานนะครับ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คืออย่าพยายามเชื่อใจใครนะครับผม
ออกมาเรียกครับใจดีครับ ให้เข้าไปตรวจที่ท่านได้นะครับ
อย่าพยายามเชื่อใจ
วันนี้มาบริการตรวจให้ไม่มี
อย่าพยายามเชื่อ
ตรงความจังหวัดมาเลยนะครับ
เชื่อคนง่ายแล้วกัน อย่าไปพยายามเชื่อคนง่าย อย่าห้ามหลง อย่าอย่าพยายามหลงกล
ถ้าเสียงนี้ไปรบกวนทางพักก่อน
กับ กลลวงอุบายทั้งหลายนะครับผม
การทำงานของท่านต้องขออภัย
เพราะว่าถ้าเกิดการการที่เราเสียไอดี
ไว้ที่นี้นะครับ
นี้ไปนี้ก็เท่ากับ เสียเงินมูลค่าหลายล้านเลยนะ พูดถึงอะ หลายหลายแสนสาหัสเลยนะแบบ เกมที่คุณซื้อมาไม่ว่าจะเป็นราคาเต็มหรือราคาเนี่ยมัน มันมีมูลค่าของมันนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับผมเข้ามาชมนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ แล้วก็อุทาหรณ์สำหรับผมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับคลิปนี้ผมจะปิดเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ เราดูต่อไปนะครับผม เพราะฉะนั้น สวัสดีครับ